TheInspire รถสร้างฝันบันดาลใจ Presented by Toyota Paragon Motor
สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมป๋าตั๊กจัดให้นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับธุรกิจอีกหนึ่งธุรกิจที่เป็นเทรนด์มาแรงตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้เลย ธุรกิจนั้นก็คือเป็นธุรกิจเกี่ยวกับรถ food truck นะครับธุรกิจรถ food truck มีหลายรูปแบบหลายสไตล์มากๆ ทั้งในเรื่องของร้านอาหาร ร้านกาแฟ ร้านเครื่องดื่ม หรือแม้กระทั่งร้านขายของแฟชั่นแต่ธุรกิจที่ผมกำลังจะพาทุกท่านมาในวันนี้ก็คือธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของร้านกาแฟนะครับ เราจะมาสอบถามกับทางเจ้าของร้านว่าการเริ่มต้นการทำธุรกิจจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ แล้วเริ่มจากไหนทำไมมาเป็นธุรกิจ food truck ได้ แล้วที่สำคัญครับผมวันนี้ที่เราอยู่กันตรงนี้คือร้านกาแฟย่านปทุมธานีชื่อร้าน Modkapot coffee เจ้าของร้านก็คือพี่มดแดงนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับทางพี่มดแดงกันว่าพี่มดแดงเริ่มต้นธุรกิจยังไงนะครับ แล้วเตรียมธุรกิจแบบไหนจนถึงมาเป็นร้านกาแฟ Modkapot coffee ในวันนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเจอพี่มดแดงกันครับผมเชิญครับผม สวัสดีครับ
สวัสดี
ตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่มดแดงนะครับ เจ้าของ Modkapot coffee นะครับ ขออนุญาตถามพี่มดแดงนิดนึงนะครับ พี่มดแดงร้านของเราเนี่ยเน้นขายพวกอะไรบ้างครับผม
ค่ะ ส่วนใหญ่เน้นๆเลยจะเป็นกาแฟสดทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นแบบคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มตามสไตล์ของคนดื่มกาแฟ ที่นี่จะเป็นการคั่วแบบ3ระดับที่นี่คั่วกาแฟเองค่ะ
ครับแล้วพี่มดเริ่มทำมากี่ปีแล้วครับพี่
เริ่มทำมาตั้งแต่ช่วงโควิดครั้งแรก ๆเลยค่ะ
อ๋อ
ก็เลยตัดสินใจที่จะแบบว่าไหนๆก็มีโควิดเข้ามาแล้วเราก็ เริ่มต้นธุรกิจตรงนี้เลย
นอกจากรสชาติของกาแฟ การทำธุรกิจ food truck หัวใจหลักๆ เลยก็คือรถ เราจะพาไปดูกันว่าทำไม คุณมดแดงถึงเลือก Hilux Revo Z Edition
ต้องบอกว่าเมื่อก่อนทำงานอาชีพครูมาก่อนค่ะ
อ๋อ
ก็จะใช้รถเก๋งทีนี้รถเก๋งมันไม่เหมาะกับการขนของพี่ก็เลยบอกว่าถ้างั้นเปลี่ยนก็เลยเลือกเป็นโตโยต้าพอโตโยต้าปุ๊บ ก็ต้องมาคิดอีกว่าตัวเองเป็นคนที่ขับรถเกียร์ธรรมดาไม่เป็นและทีนี้โตโยต้าตอบโจทย์ค่ะ
อ๋อ ครับ
ตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความบรรทุกการบรรทุกอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็ตอบโจทย์ของตัวเองตอนแรกไม่คิดว่าโตโยต้าจะมีเกียร์ออโต้เป็นที่เป็นรถกระบะ
ครับครับ
ซึ่งมดแดงเชื่อว่าหลายๆท่านไม่รู้จักแน่นอนว่าโตโยต้ามี
ก็ โดยปกติแล้วอะหลายๆคนก็จะเห็นว่ารถกระบะเนี่ยเป็นรถที่มีเฉพาะเกียร์ธรรมดาถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าพออย่างเงี้ยนะครับหลายๆท่านก็ อาจจะเพิ่งทราบพร้อมๆกันกับพี่มดแดงเลยนะครับว่ารถกระบะเนี่ยมีเกียร์ออโต้ด้วยถ้าเกิดวันนี้มีลูกค้านะครับที่สนใจอยากมีธุรกิจ
ใช่ค่ะ
food truck แบบเนี้ยจุดเริ่มต้นของเขาเนี่ยพี่มดแดงคิดว่าเขาควรเริ่มจากอะไรมาก่อนครับผม
โดยส่วนตัวของมดแดงเองทำไมถึงเริ่มจากกาแฟจากคนที่ไม่เคยกินกาแฟมาก่อนทำไมถึงเลือกกาแฟ
ครับ
เพราะมีอยู่ช่วงจังหวะหนึ่งเราต้องการทำกาแฟให้กับคนที่เรารักดื่ม
ครับ
เราจะเริ่มจากตรงไหนดีแล้วมันก็ประจวบเหมาะเจาะ ด้วยสถานการณ์ก็เลยเริ่มจากกาแฟเอาเป็นหม้อต้มไปก่อนก็เลยแบบว่าเริ่มมีการพัฒนาและปรับตัวให้เข้ากับพื้นที่แล้วคนที่เรารักก็ได้ดื่มกาแฟกับเราไปด้วย
ครับ อ๋อ อ่า คนมีอะไรเพิ่มอีกไหม
ความใส่ใจความเอาใจใส่ความสม่ำเสมอ ถ้าถามว่า
อืม
Modkapot มีวันหยุดไหม Modkapot ไม่มีวันหยุดเพราะทุกวันที่เรามาทำเรามาขายกาแฟเรามาบริการลูกค้าอยู่จุดนี้มันคือความสุขของเราแล้วค่ะคือความสุขของคนทำกาแฟก็คือการที่ได้บริการ
ครับ ครับ ตั้งแต่วันที่พี่มดแดงเริ่มทำมาจนถึงปัจจุบันเนี้ยรายได้เป็นยังไงบ้างครับผม
ค่ะ ต้องบอกว่ายอดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน
อ๋อ
จนตอนนี้ยอดจะอยู่ที่ประมาณ100 อัพต่อวัน
ร้อยอัพหมายถึงร้อยแก้ว
100 แก้ว ต่อวัน
กำไรเราเฉลี่ยต่อวันวันละประมาณเท่าไหร่
เฉลี่ยต่อวันให้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ดีกว่า
เปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ 60-40
60-40
60คือต้นทุน40คือกำไร
อืม
ค่ะ
อ๋อมีเมนูอะไรแนะนำบ้างไหมครับ
เดี๋ยวขอเชิญไปด้านนี้ดีกว่าค่ะ
ได้ครับ ครับ
เมนูของเราก็จะแปลกๆหน่อยอย่างเช่นตื่นเต็มตาทุกเมนูเขาจะมี story ค่ะ
ตื่นเต็มตา
ยก ใช่ค่ะ
มันคือ
เอสเปรสโซ่ร้อน
เอสเปรสโซ่อ๋อ
หรือเอสเปรสโซ่ช็อตค่ะ
อ๋อใจดำขำไม่ออก
ใจดำขอไม่ออกก็จะเป็นอเมริกาโน่กาแฟที่นี่จะไม่เติมความหวานให้ถ้าลูกค้าไม่บอก
signature ของร้านพี่คือ
signature ที่นี่ก็คือนี่เลยค่ะโดนใจไทยสไตล์เป็นไอเอสเปรสโซ่หรือเอสเปรสโซ่เย็นค่ะเป็นเมนูที่หลายๆท่านชื่นชอบในละแวกนี้ก็คือจะมีรสชาติที่เข้มข้น
ผมขอลองหนึ่งแก้ว
ได้เลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะได้เห็นว่า signature ของร้านพี่อ่ะมันเด็ดแค่ไหน
ได้เลยค่ะ
นะครับโอเค อันนี้คือเมนูที่ชื่อว่า
โดนใจไทยสไตล์ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ผมขออนุญาตชิมเลยนะพี่นะ
ด้วยความยินดีค่ะ
โอเค มันนุ่ม บวกกับความเข้มไปในตัว
ค่ะ ใช่ค่ะกาแฟที่นี่เรารับมาจากเกษตรกรโดยตรงแล้วก็มาคั่วกาแฟ
อ๋อ อร่อยมากครับแนะนำนะครับเมนูนี้นะครับอย่าลืมมาต้องอย่าพลาดนะครับสำหรับ ลูกค้านะครับของ Toyota นะครับท่านใดก็แล้วแต่นะครับถ้าอยากสนใจนะครับที่อยากจะทำเป็น รถ food truck นะครับก็สามารถเข้ามานะครับติดต่อได้ที่นะครับบริษัท Toyota Paragon ทั้ง2สาขานะครับทั้งคลอง7นะครับถนนรังสิตนครนายกคลอง7นะครับและที่สาขาตลาดไทยนะครับสามารถติดต่อได้ทั้ง2สาขาเลยคลิปหน้านะครับจะไปคุยเรื่องของธุรกิจที่เป็นโลจิสติกหรือเป็นธุรกิจคล้ายๆแบบนี้ที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวติดตามกันใน EP หน้าครับผม EP นี้ขอขอบคุณด้วยครับผม
สวัสดีค่ะ
ครั้งหน้ารถสร้างฝันจะมาในรูปแบบไหน อย่าลืมติดตามชม TheInspire รถสร้างฝันบันดาลใจกันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย Toyota Paragon Motor